ย้อนผินหมอกพี่น้องเฮาคาตีจำตีไก่ตั้งเสียงเข้าโฮมปางแฮนตันหน้าหมุนขุนพ่องงำแหล่ปู่หม่อนหน้ายาใต้เฮามือก่อนอองตีวัดป่าเปาเกียงใหม่จึงไทยค่ะ อยู่ที่จุ้มสังขาไต้สายใยสามัคคีและจุ้มสังขาไต้โย่งการโฮมเมตตาอ่อนโหเสเตเฮ็ดปังหลู่ต้านปันเสื้ออันขุนพ้องงำไต้เฮาแลคู่หมอไต้เฮาเสอำกาหลู่ปันป้าผู้หัดหันอันไลหลู่เนื้อเลือดสายใจกว่าเจอนั่นในค่ะในปางหลู่ต้านนั่นเฮาคาเตจัดเฮ็ดในวันที่ยี่สิบสองต่อถึงวันที่ยี่สิบสามเหลือนโนเวมเบอร์สิบเอ็ดเหลือนปีสองแห่งเศร้านั่นเสเฮาคาเตมีปังตานไข่แลปังปันตั้งหู้ลองปักเปิงหอรถหอกาอันใหม่เสมกาเตมีปังปันตั้งหู้ลองสุนไลสุนเป็นตาแห่งการยานเมืองกูก็เสเตมีปังฮอลิกลงและฮอตราธรรมสักยาจากาเจอในเสย้อนพินหมอกพี่น้องที่จำตีไก่เฮาคามาเข้าห่มห้อมจอมเสกำหนังหือสู่เจ้าเฮาคาผู้มีน้ำใจเจตนาตั้งเซ็งปอเตไลเฮ็ดตาหน้าโฮมกันตาเตเล่งดูเข้าเส้นและเข้าซอยเก้งตุงและเข้าพักนั่นเฮาคาย้อนหลู่ขามถึงพี่น้องเฮาคากูตีกูเหลียนยื่นมือเข้ามาโฮมเป็นเสาตาหน้าจอมเฮาคาหนังตีสู่เจ้าปองเป็นไรนั่นเสกำก็เปิเมื่อเหลียวผายของกินเฮาก็โหลแทงนำหนาผายของตาใส่ใจตื้อก็อ่ำป้อแลเฮาคาจังไรย้อนให้พี่น้องเฮาคากูตีกูเหลียนเข้ามาโฮมเป็นเจ้าตาหน้าจอมเฮาคาเสกำของกินของใจอันเฮาคาตึกยบย่อมอยู่ก็เหมือนเจ้งนางหนึ่งน้ำกินเตาอ่อนสองเนื้อหมูภาคสามเลือดไก่สี่หนังป้องห้างาแพกอำนั้นงาลายหกหมอกนิ้วเจ็ดหวานเจแปดจ้อก่อใสเก้าไม่ถูไม่ตะเก็บสิบเจกะลาซิสู้สิบเอ็ดถุงยุกยักษ์สีลำสิบสองแก้วน้ำก่อสิบสามโหหมี่แหลงสิบสี่โหหมี่ขาวอำนั้นหอมขาวเจ้าในค่ะสังว่าพี่น้องเขาเตโฮมหลู่ต้านจอมเฮาคาป้อไหนจึงแค้นโตกับสืบมาตั้งเพจวุกของเฮาคาแขกดีปังจ้าวัดป่าเปาเสโอนเงินเข้ามาก็ไลอยู่อำนั้นเข้ามาหลู่ตีเจ้าจ้างสู้วันเฮาคาอยู่ที่วัดป่าเปาก็ไลอยู่ค่ะหมายเย่เงินเฮาคาแต่สองห้าสอง สี่หนึ่งแปด สี่หนึ่งสี่ หกนายสุวรรณเย่เงินกรุงเทพสั่งว่าไลหลู่โฮมเข้ามาจ้อมเฮาคาเย้าไหนจึงอย่าลืมไถ่ห้างไว้เศษแลอำนั้นไว้โอนเงินนั่นส่งมาปันตั้งเฮาคาเสอย่าลืมใส่จื้อและตีอยู่เสส่งมาปันเฮาคาเสกำไม่สูงค่า